คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม แล้วก็ช่วงไหนที่ควรเฝ้าระวังมากที่สุด เดี๋ยววันนี้คุณแม่แม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้เรื่องของการตั้งครรภ์ การ เลี้ยงลูกนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูแลคุณแม่หลังคลอดมาฝากสำหรับคุณแม่แม่กันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ คำถามที่ถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ ว่าในระหว่างที่เราท้องหรือว่าตั้งครรภ์เนี่ย เราสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม ถ้ามีเพศสัมพันธ์จะทำให้แท้งหรือว่ามีการคลอดก่อนกำหนดเกิดขึ้นไหม ในความเป็นจริงแล้วนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตลอดระยะการตั้งครรภ์เน้นนะคะ ถ้าไม่มีข้อห้ามไม่มีภาวะแทรกซ้อน อาจจะมีตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์เลยก็ได้ แต่ว่าถ้าจะดีที่สุดนะคะ ในช่วง สาม เดือนแรกนะคะ คือไตรมาสแรกเนี่ย ควรที่จะงดการมีเพศสัมพันธ์ก่อน เพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณแม่อาจจะรู้สึกไม่สุขสบายทั้งทางกาย จากการแพ้ท้องคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะอะไรต่างๆ ทำให้ไม่มีอารมณ์ทางเพศนั่นเองนะคะ ทางด้านเรื่องของจิตใจก็มีความกังวล เอ๊ะ จะแท้งไหม จะมีเพศสัมพันธ์ท่าไหนอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงในช่วงไตรมาสแรก หรือว่าช่วงที่เรามีอาการแพ้ท้อง อาการไม่สุขสบายอยู่นั่นเอง แล้วก็อีกช่วงหนึ่งที่แนะนำเรื่องของการงดการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ก็คือช่วงอาจจะท้องแก่ใกล้คลอดปลายไตรมาสที่สามนะคะ เพราะคุณแม่จะเป็นไง รู้สึกท้องโต อึดอัด ไม่สุขสบาย ไม่มีอารมณ์นั่นเอง แต่ว่าถ้าไม่มีข้อห้าม ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรต่างๆ ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตลอดการตั้งครรภ์ ส่วนคุณแม่ที่มีข้อห้ามหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นในระหว่างการตั้งครรภ์จะต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เช่น คุณแม่ที่เคยมีประวัติเรื่องของการแท้ง ก็ควรที่จะงดเว้นการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงไตรมาสแรก คุณแม่ที่มีประวัติเรื่องของโรคเกาะต่ำโรคลอกตัวก่อนกำหนด ก็ควรที่จะงดการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงนั้นนะคะ หรือคุณแม่ที่มี เพศสัมพันธ์แล้วมีเลือดออกปวดหน่วงท้องน้อยรุนแรง ก็ควรที่จะงดมีเพศสัมพันธ์ตลอดการตั้งครรภ์ หรือว่าคุณแม่ที่มีประวัติเรื่องของการคลอดก่อนกำหนดในช่วงครรภ์ก่อนนะคะ ครรภ์นี้ก็ควรที่จะงดการมีเพศสัมพันธ์ หากไม่มีข้อห้ามหรือภาวะแทรกซ้อนอื่นๆที่คุณหมอไม่ได้แจ้ง ก็สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ตลอดการตั้งครรภ์ ขึ้นอยู่กับตัวเราว่ามีเพศสัมพันธ์แล้วสุขสบายดีไหมมีอารมณ์ร่วมไหมนะคะ ถ้าฝืนเจ็บหรือว่าไม่สุขสบายก็ควรที่จะแจ้งให้สามีทราบด้วยนะคะ ช่วงที่คุณผู้หญิงหรือคนท้องนะคะ มีเพศสัมพันธ์แล้วมีความสุขถึงจุดสุดยอดได้เร็วส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงไตรมาสที่สอง ก็คืออายุครรภ์ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า สัปดาห์ขึ้นมา ถึงอายุครรภ์ประมาณ สามสิบ สัปดาห์ เพราะช่วงนี้คุณแม่จะไม่มีอาการแพ้ท้อง ท้องก็จะไม่โตมากนะคะ ไม่มีความรู้สึกว่าอึดอัดอุ้ยอ้ายหรือว่าเป็นห่วงลูกจนเกินไปนะคะ ทำให้คุณแม่มีความรู้สึกมีอารมณ์ทางเพศมากขึ้น แล้วก็ถึงจุดสุดยอดได้เร็วมีความสุขนั่นเอง แต่พอเข้าสู่ไตรมาสที่สาม ปลายไตรมาสที่สาม จะรู้สึกไม่สุขสบายมากขึ้นนั่นเอง อ่า หาก การมีเพศสัมพันธ์นะคะ สามารถมีได้นะคะ บอกแล้วว่าตลอดการตั้งครรภ์ถ้าไม่มีข้อห้ามหรือไม่มีภาวะแทรกซ้อน แต่คุณแม่มีเพศสัมพันธ์นะคะ จะต้องมีด้วยท่าทางที่นุ่มนวลอ่อนโยน ไม่กดทับหน้าท้อง ไม่หักโหม แล้วก็ไม่รุนแรง ไม่งั้นอาจจะมีผลต่อทารกในครรภ์ได้ อาจจะแท้งถ้าอยู่ในช่วงอ่อนๆ หรือถ้าท้องแก่ขึ้นมาก็อาจจะน้ำคร่ำรั่ว น้ำคร่ำแตก หรือมีเลือดออกคลอดก่อนกำหนดนะคะ หรืออาจจะมีการติดเชื้อได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นหากจะมีเพศสัมพันธ์ในช่วงตั้งครรภ์นะคะ คือมีได้นุ่มนวลอ่อนโยนไม่หักโหมไม่รุนแรง แล้วก็ดีที่สุดแนะนำว่าควรที่จะใส่ถุงยางอนามัยนะคะสำหรับคุณผู้ชาย เพราะว่าในน้ำอสุจิของคุณผู้ชายมีสารตัวหนึ่งนะคะ เรียกว่าสารโพรสตาแกลนดิน ซึ่งสารตัวนี้จะมีโอกาสที่จะไปกระตุ้นนะคะ ให้คุณแม่มีการแท้งหรือว่ามีการคลอดก่อนกำหนดได้ ถ้ากระตุ้นบ่อยๆ หรือว่ามีสารเยอะๆนะคะ ในน้ำอสุจิ เพราะฉะนั้นควรที่จะเฝ้าระวังนะคะ ดีที่สุดก็แนะนำว่าควรจะใส่ถุงยางอนามัยระหว่างมีเพศสัมพันธ์กับคนท้องนั่นเอง นะคะ สรุปแล้วมีเพศสัมพันธ์นะคะ ตลอดการตั้งครรภ์ได้ถ้าไม่มีข้อห้าม หากมีข้อห้ามคุณหมอคุณพยาบาลก็จะแนะนำนะคะ หรือถ้ามีแล้วมีเลือดออกมีปวดท้องรุนแรง ก็ควรที่จะหยุดมีเพศสัมพันธ์ตลอดการตั้งครรภ์นั้นนะคะ แล้วก็ให้คุณแม่ตรวจหลังคลอดเสร็จก่อนนะคะ คุมกำเนิดเรียบร้อยก่อนนะ ถึงมีเพศสัมพันธ์ได้จะได้ปลอดภัยจากการติดเชื้อนะคะ เอ่อ จะได้ไม่ท้องต่อนะคะ สำหรับคนต่อไป นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่เรื่องของแม่ตั้งครรภ์มีเพศสัมพันธ์ได้ไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันได้เลย เมื่อมีคลิปดีๆ เราจะได้เจอกัน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ